คุณผู้ชมคะแม่สิตางค่ะโพสต์ทันทีนะคะหลังรู้ข่าวว่าอัจฉริยะเนี่ยเคลื่อนไหวในคดีปมแตงโมนิดาแล้วนะคะต้องบอกว่าจากกรณีคดีแตงโมนิดาเนี่ยมันก็ผ่านมาหลายเดือนแล้วนะคะแต่ว่ามันก็ยังคงมีประเด็นใหม่ๆเกิดขึ้นอยู่ทุกวันค่ะนำซ้ำนะคะแก๊งเพื่อนบนเรือสปีดโบ๊ทเนี่ยก็เหมือนที่อยู่กับแตงโมในวันเกิดเหตุนะคะก็ยังให้การกับเจ้าหน้าที่ตำรวจไม่เคลียร์เท่าที่ควรค่ะจนมันพบพิรุธอยู่หลายจุดนะคะแม้ว่าในตอนนี้ค่ะเจ้าหน้าที่จะบอกว่าใกล้จะปิดคดีแล้วก็ตามนะคะแต่ว่าชาวเน็ตบางส่วนเนี่ยเขาก็บอกตรงๆค่ะยังไม่ค่อยไว้วางใจในทิศทางของคดีนี้เท่าที่ควรนะคะเพราะว่ามันเหมือนจะมีหลายจุดที่น่าสงสัยค่ะโผล่ออกมาอยู่เรื่อยๆนะคะทางนี้ค่ะในส่วนของนายอัจฉริยะเรืองรัตนพงศ์นะคะประธานชมรมช่วยเหลือเหยื่ออาชญากรรมเนี่ยเขาออกมาเปิดใจบอกว่าวันนี้ค่ะวันที่ 20 เมษายน 2565 นะคะจะแถลงข่าวเปิดหลักฐานใหม่ค่ะซึ่งเป็นหลักฐานเด็ดเลยทีเดียวนะคะเพื่อเหมือนเป็นการเปิดเผยขบวนการสร้างพยานหลักฐานเท็จค่ะเกี่ยวกับคดีแตงโมนะคะล่าสุดค่ะต้องบอกว่าหลังจากที่อัจฉริยะออกมาเคลื่อนไหวใช่ไหมคะแม่สิตางศุ์บัวทองค่ะก็ออกมาเคลื่อนไหวเช่นเดียวกันนะคะผ่านทาง Instagram เขาเนี่ยโพสต์ภาพข่าวนายอัจฉริยะค่ะในภาพเนี่ยประกอบข้อความระบุว่าอัจฉริยะงัดหลักฐานเด็ดมีขบวนการสร้างหลักฐานเท็จเปิดแถลงข่าวพลิกคดีแตงโมล้มทั้งภาคหนึ่ง 20 เมษายน 2565 ณ โรงแรมอันนานาวา จังหวัดนนทบุรี เวลา 13 นาฬิกาพร้อมระบุแคปชั่นอีกนะคะบอกว่า แฮชแท็กกำลังใจให้คุณ แฮชแท็กใครจะไปยกมือขึ้นโอ้โหคุณผู้ชมคะต้องบอกว่างานนี้ค่ะมีหลายคนที่รอดูบทสรุปของคดีนี้แล้วก็พร้อมที่จะทวงความยุติธรรมให้กับคดีแตงโมนะคะและนี่คือข่าวไว Thainews แล้วคุณจะไม่พลาดทุกกระแสร้อนของสังคม